รวม ห้า เทคนิคที่คุณอาจยังไม่รู้ที่รู้แล้วชีวิตของคุณน่าจะง่ายขึ้นกับเกม The Ragnarok
ホワイトベアツ。
เทคนิคที่หนึ่งเกี่ยวกับปาร์ตี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่ารวมพลคนอมตะ มันทำอย่างไรนะฮะ ก็เมื่อเราเล่นเกมเป็นปาร์ตี้กันตี้ห้าคน เมื่อเราตายจากการสู้กับบอสหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เพื่อนกดรวมพลที่เป็นหัวตี้นะครับ กดรวมพล เมื่อเรากดไปที่จุดรวมพลหลังจากที่เราตายเราจะเด้งฟื้นขึ้นมาเฉยๆเลยครับ จากนั้นเราก็ทำการโอนหัวตี้ไปให้คนถัดไป เพื่อหนี cooldown ของการกดรวมพลนะครับ เมื่อเราตายอีกครั้งหนึ่ง เราก็ไม่ต้องไปกลับ save นะ ให้เพื่อนกดรวมพลอีกนะฮะ เราก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้ใหม่นะครับ ปาฏิหาริย์จริงๆกับรวมพลคงอมตะ เทคนิคที่สองนี่เกี่ยวกับ mini boss นะครับ อันนี้หลายๆคนก็อาจจะทราบแล้ว แต่ก็ยังมีคนไม่ทราบนะครับว่าการไปตี mini boss เนี่ย เราเปิด auto เพื่อเช็คตำแหน่งของ mini boss ได้เลยนะครับ และมันจะพุ่งเป้าและเดินไปหา mini boss ทันทีนะครับผม เทคนิคที่สาม Demon God War อันนี้เนี่ยเราเข้าไปแล้วเปิด auto เพื่อเช็คสถานะบอสได้เลยว่าบอสตัวนั้นว่างหรือไม่ คือถ้าบอสตัวนั้นว่างยังไม่มีใครตีเลยนะ ตัวใน minimap เนี่ยจะชี้เป้า target วิ่งไปหาบอสทันที แต่ถ้าเกิดบอสตัวนั้นมีคนตีอยู่หรือกำลังตีอยู่มีการทำสงครามเกิดขึ้นในบริเวณบอสตรงนั้น เป้ามันจะเดินมั่วครับ คือบอสไม่ว่างอ่าเราสามารถเช็คได้ด้วยนะ เทคนิคที่สี่ใน Dawn Battle นะครับ สงครามรุ่งอรุณ เราสามารถ teleport และเช็คจำนวน monster ได้ด้วย โดยการกดที่ปุ่ม Event นะครับ และเลือกตรงสงครามรุ่งอรุณ ก่อนเลือกเนี่ย เราลองมองไปทางขวามือนะฮะ ตรงเลขเขียวๆ มันจะบอกจำนวนมอนที่อยู่ใน map นั้น เวลาจำนวนมอนเหลือนิดเดียว เราจะได้ไม่ต้องไปกด teleport รัวๆไง และเมื่อเรากดเข้าสู่อีเวนต์สงครามรุ่งอรุณเนี่ย มันก็จะเป็นการสุ่ม หรือเรียกว่า teleport นั่นแหละ ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็กดรัวๆไปได้เลยครับสำหรับการ teleport ข้างในนั้น ถึงแม้ว่ามัน teleport ไม่ได้ เราสามารถใช้ปุ่มอีเวนต์นี้ในการ teleport ได้ครับ เทคนิคที่ห้า Channel นะครับ มันเป็นการเปลี่ยน Channel เพื่อเพิ่มเลือดอ่าเราสามารถเติมเลือดได้ด้วยการย้าย Channel เฉยๆนะครับแล้วเทคนิคที่หก อันนี้แถมนะครับในโดโจ ในโดโจปกติแล้วมันจะกดอาหารเข้าไปไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถกดข้างนอกได้แล้วเข้าไปแล้วมันไม่หาย เราก็กดอาหารตุนไว้ตั้งแต่ก่อนลงได้นะครับ ก็แนะนำไว้ที่ประมาณ สามสิบ นาที หากเจอ Technic ดีๆอีก ผมจะรวบรวมและนำมาทำคลิปให้เพื่อนรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe ช่อง WhiteBearZBank ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ LD Cloud เปิดบอทเกมมือถือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีแอปใช้งานได้ทั้งในคอมและมือถือ แชร์จอให้เพื่อนช่วยเล่นได้ สมัครได้เลย ลิงก์อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ